สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่ 4เนาะค่ะ มาเด้อเด้อเลิกงานมาจนค่ำค่ะเพื่อนๆวันนี้ มากิน ต้มมาม่าเกาหลีจ้ะใส่ ผักฟันสิงโตเนาะค่ะแล้วก็โบดเนาะค่ะ หมูยอล่ะค่ะเนาะ ใส่ต้นหอมไป วันนี้บ่ให้เห็นหน้าข่อยดอกเด้อค่ะเด้อ เลิกงานมาเหนื่อยโพดตอนนี้กี่โมงไม่รู้ มันจะ5:30จะ6 โมงแล้วค่ะเพื่อน เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยเหนื่อยมาได้อจ้ะเด้อเพื่อนๆก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะเด้อ เนี่ยใบฟันสิงโตมันออกจะขมๆจ้ะ เป็นยาเนาะ ขมปะแลมปะแลม จบบ่ไหวแล้วเพื่อนๆเอ้ยเหนื่อยหลาย กินเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะดูให้เพื่อนๆเนาะค่ะ คอยดูก่อนว่าจะไล่ไหมวันนี้ มันเหนื่อยมาก ก็อยากเลื่อยไล่นะจ๊ะใจ แต่ก็สินั่งเห็นหน้า เหนื่อยๆแล้วจ้ะ มาเด้อเพื่อนๆทุกคน ไม่พูดมากค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมากค่ะ ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้เงินใช่ไหม เผ็ดมาก ถ้าคนกินพริกไม่ได้ก็เผ็ดนะ แต่เรากินได้ ชิวๆ มีแรง อากาศเย็นอะเดือนนี้ปกติมันจะร้อนแล้วเนาะ พฤษภา กินเสร็จก็จะเอาน้ำ ซ้อนส้มต้มค่ะ แล้วก็สูตรเนาะค่ะ ผักหมูก็มีหมูวันนี้ซื้อมา8 ยูโร 1,000 กรัม โอเคค่ะเพื่อน ยังไงก็จะขอตัวกินให้หมดนะคะแล้วก็จะไปอาบน้ำ คอยดูจะไล่หรือเปล่าไม่รู้จะเหนื่อยสุดๆค่ะวันนี้ เผ็ดมาก เผ็ดดาดๆ แต่มันสะวะสวงวะสวงวะ แล้วก็ขอตัวไปกินต่อจักนิดแล้วก็อาบน้ำแล้วก็จะไล่หรือเปล่าค่อยดูก่อนนะคะเพื่อนเนาะ มันเหนื่อยมากเนาะ เข้าใจอยู่แล้วเนาะใจก็อยากไล่นะคะเพื่อนๆ <coughs> ขาดชั่วโมงอะค่ะ ให้ได้เพิ่มอีกคน ติดตามอีก1,000 คนก็พอดีเลยไหมล่ะ <laughs> เผ็ดนะ พรุ่งนี้อาจจะทอดหมู กินกับน้ำพริกกับผักเนาะค่ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ เผ็ดมากเกาหลี อันนี้เผ็ดดาดๆ โอเค ขอตัวไปเท่านี้ค่ะเพื่อน ชอบกดไลค์ แชร์ กดแชร์นะคะเนาะ มาทักทายกัน ไม่มีอะไรกินก็คือต้มมาม่าสดร้อนๆเนาะค่ะ จะได้มีแรงพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย